สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการเพลินกับเกม Portal 2 นะครับ โอเค ตรง นี้
I know things look bleak, but that crazy man down there was right. Let's not take these lemons. We are going to march right back upstairs and make him put me back in my body. And he'll probably kill us because he's incredibly powerful and I have no plan. Wow. I'm not going to lie to you. The odds are a million to one, and that's with some generous rounding. Still, though, let's get mad. If we're going to explode, let's at least explode with some dignity.
เราอย่าเพิ่งมาเศร้าโศกเสียใจกับความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นนี้เลย เรารีบกลับขึ้นไปกันเถอะ แล้วก็ไปจัดการวีลี่ซะนะครับ แล้วก็เอาแกรดอสกลับเข้าร่างเดิมซะ ถึงแม้ว่าตอนนี้วีลี่จะมีพลังมากนะครับ ก็คือคุมทั้งสถาบันเลย แต่ว่าไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ให้เขาได้ลิ้มรสความเจ็บปวดบ้าง วีลี่มันให้ความเจ็บปวดเรามาก็หนามยอกเอาหนามบ่งอ่ะ จัดการมันเลยนะครับ เรากลับขึ้นไปกันเถอะ ถึงแม้ว่าโอกาสจะมีแค่หนึ่งต่อล้านนะครับ หนึ่งในล้านเลยนะ ก็ต้องลองดูอ่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเราจะตายนะครับ ก็ตายไปด้วยกันให้หมดเลยเนี่ยนะ คำว่า dignity แปลว่าศักดิ์ศรี ก็คือตายยังมีศักดิ์ศรี ถ้าเราตายเปล่าอย่างเดียวมันก็ไร้ค่า แต่ถ้าเราทำประโยชน์ได้ก็คือตายตายให้หมดเนี่ยแหละ มันจะเกิดผลดีที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆทยอยขึ้นไป อ่า เจอประตูแล้ว อ้าว ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมองดูทั่วๆก่อนละกัน เหมือนจะมีรูตรงกลางนะครับ แต่ว่าเสาด้านบนไม่ใช่สีขาวแล้ว นั่นหมายความว่าไม่สามารถยิง portal ออกไปได้เลย ทางซ้ายมีท่อส่งเจลนิดนึง แต่ว่าก็ยิง portal ไม่ได้ ทางขวาไม่มีอะไรเลย ประเด็นคือมันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย ออกไปใหม่ดิ อ๋อ นี่นี่นี่ ตรงนี้มีเฉียงเฉียงป่ะ เฮ้ย โมเมนตัมหรือเปล่า โมเมนตัมหรือเปล่า ชัวร์ เออ นี่ไง ปัก นั่นแหละ มีเจลลงมาให้ด้วยนะครับ หยดหยดอยู่ ดึงไม่ถึง หยดหยดแปลว่ายิง portal ได้ ยิง portal ได้แปลว่ามันต้อง ต้องไป paint ที่ไหนสักที่หนึ่ง โอ้ เสียวเว้ย ตรงนี้แหละผมว่านะ ตรงที่เราเด้งมาเมื่อกี้แหละ เบรเออ เดี๋ยวเราจะต้องไปโมเมนตัมมาใหม่เพื่อเด้งจากตรงนู้น ใช่ป่าวะ เออถูกละ มาตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้เด้งกลับไป อ๋อเด้งขึ้นไปอีกเหรอนี่ไงเด้งขึ้นไปอีกจริงๆด้วย ได้เลย สีฟ้านะครับสีฟ้า ดึงแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาเยี่ยมเลย ประตูอยู่ทางนู้นเอง เฮ้ย คอชั่น อันตรายนะครับ อันตรายอย่างยิ่งยวด เราจะขึ้นไปไงเนี่ย มันต้องมีวิธีนะ อืม ตรงนี้มีเจลสีขาวด้วยไม่รู้ยิงถึงป่ะ ไม่ถึง ไม่น่าถึงนะครับ ข้างบนนี้ก็ไม่ใช่กำแพง portal ก็จะยิงไม่ได้ งั้นเราต้องหาทางแบบแถวๆนี้ มันจะต้องมี นิดนึงให้เราสามารถยิงได้หน่อย ไม่ได้เลยว่ะ ว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ทำโมเมนตัมแล้วก็ขึ้นมาอีกรอบนึงมันจะถึงไหมเนี่ย อย่างน้อยข้างในนี้ก็ยิงเข้าไปได้ปะ เฮ้ยได้นะ เรายิงโมเมนตัมไว้ตรงนี้ก่อนนะ เออ เรายิง portal ไว้แล้วเดี๋ยวทำโมเมนตัมนะ เนี่ย มันต้องมีการโมเมนตัมซ้ำซ้อนผมว่านี่ไง เรียบร้อยนะครับ เข้ามาได้แล้วว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่าฮ่าเออฮ่า โอเคตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเพราะว่ามันเป็นประตูอย่างนี้แล้วเป็นม่านแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเอาอะไรมาหรอก พอเข้ามาก็หมดอยู่ดี portal ก็ reset อยู่ดี โอ้เข้ามาในนี้ก็มีให้ครบเลยนะครับมีทั้งเจลสีฟ้าเจลสีส้มแล้วก็ น้ำป่ะหรืออ๋อเจลสีขาว อืมตรงนี้เราต้องทำพื้นเองนะ ทำพื้นเองนะครับ อ่านี่ไง เราจะเริ่มละเลงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำเยอะแค่ไหนผมว่า เราก็ในเมื่อสามารถ paint ได้เราก็ paint ไปก่อน ไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หยดลงมาใหม่เป็นสีฟ้าใหม่ นี่เราต้องทำให้ได้แบบทุกที่อ่ะ ทุกที่ต้อง ละเลงไปด้วยสีขาวนะครับ จัดการให้หมด แต่ตรงนี้ก็ยิงไม่ได้อยู่ดีแต่ก็ไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดีเอง นี่ไงไอ้พวกนี้ด้วย สิ่งสำคัญก็คือเราสามารถทำอย่างนี้ได้ปะ คือเพ้นไอ้พวก เพ้นตรงเนี้ยได้ไหมหรือว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาแค่นี้พอ เราลองดูก่อนก็ได้นะ โอเคถ้าเกิดอย่างนี้ปุ๊บผมว่าตรงนี้จะต้อง เออโมเมนตัมหรือเปล่า คือถ้าตรงเนี้ยโดดไม่ถึงอยู่แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะต้อง อ๋อ นี่นี่นี่ ตรงนี้จะต้องเพ้นสีส้มให้หมด เนี่ยเราจะต้องลาดตั้งแต่ตรงนี้ไปนู่นเลยอ่ะ เราต้องวิ่งเข้าประตูให้ได้อะ ผมว่านะ อ๋อ หรือไม่ก็กระโดดตรงนี้เลย กระโดดโมเมนตัมตรงนี้นะครับ ชนอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองดู ประมาณอย่างเงี้ย อ่า ประมาณอย่างนี้นะ เราก็จะกระโดดลงไปตรงสีฟ้าพอดีนะครับ แล้วเราก็จะเอาสีส้มไว้ข้างบนเลยแล้วกัน เผื่อจะทำได้ นี่ไง โอเค ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ปึ๊บ มันใช่ทางนู้นป่ะ หรือว่าเราเพิ่งมาเมื่อกี้ ผมไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตรงเนี้ย เราเอาสีขาวมาได้อยู่ นี่ไง สีขาวมันยังสามารถ ท่องไปถึงตรงนู้นได้ แล้วก็สามารถ กระจายพื้นได้อีกนะ ประเด็นคือมันใช่หรือเปล่าตรงนั้นอะ เออ ไปสำรวจก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้ เพราะตรงนี้ก็มีพื้น ไม่ใช่ด้วยเห็นป่ะ เออ หรือว่าใช่ คือเราจะต้องขึ้นไปหรือเปล่า นี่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  เราต้องขึ้นไปตรงนี้ หวังว่าน่าจะถูก แถวๆเนี้ย เออ แล้วไม่ควรลงมาแล้วดิ เราต้องขึ้นไปแล้วดิ แต่ว่าตรงนี้แหละ เราจะขึ้นไปตรงนี้ยังไง อืม ถ้ายิงสีขาวไปตรงพื้นตรงนั้นได้นะครับ จบเลย เนี่ย สีขาวเนี่ย ถ้ายิงไปถึงตรงนั้นได้นะ จบ ไม่มีอะไรต้องกลัวเลย ประเด็นคือมันจะถึงหรือเปล่านั่นแหละ หรือเราอาจจะต้องเพ้นอีก เพ้นแล้วทำไงอีก เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตะแกรงแล้ว ยิงสีส้มไม่ได้แน่นอน ไม่ถึง ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงอย่างแน่นอน อันนี้ก็ย้อยไม่ถึงอยู่แล้ว แต่ต้องทำให้มันไปถึงตรงนั้นให้ได้ มันเริ่มยากแล้วสิครับ ตรงนี้ถ้ามันเด้งดึงได้ มันจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่า อืม มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ เดี๋ยวผมลองอีกทีนึงแล้วกันนะ สีส้มนี่คงไม่ได้ใช้ครั้งเดียวหรอก เนี่ยอันนี้มันมันเด้งดึงสองครั้ง โอ้ แล้วตรงนี้ก็เด้งดึงอีกรอบไง โอ้ ผมรู้ละ ถ้าเราทำเด้งดึงได้อีกก็จะแหลม โอ๊ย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 ไม่ได้ไม่ได้ สีส้ม สีส้ม เอาใหม่ เอาใหม่ สีส้มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอาสีส้มมาไว้ตรงนี้ ไม่ใช่สิ ต้องไปรับสีฟ้ามา อ๋อ ตรงนี้ก็หยดเหรอ อ่ะ แต่ตรงนี้ไม่ได้ เราต้องมารับตรงนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็เอาสีฟ้ามาไว้ตรงนี้ เฮ้ย อ๋อ อาจจะเป็นหยดที่ตกค้างอยู่ก็ได้ ไม่เป็นไร โอเค ตรงนี้น่าจะ work แล้วล่ะ ผมว่า โอเค สีฟ้ายิงตรงนี้ สีส้มยิงตรงนี้นะครับ แล้วก็เตรียมกระโดด ไปเลย เด้งครั้งที่หนึ่ง เด้งครั้งที่สองนะครับ แล้วก็นี่แน่ มาแล้ว ตรงนี้มีสีขาวให้อีกแล้ว สีขาว แต่ว่าตรงนี้น่าจะขึ้นไปได้แล้วเนี่ย ขึ้นไปแล้ว แล้วก็ช่องแอร์ ประตูเปิดไม่ได้ อ่า มันต้องละเลงครับอย่างนี้ นี่ละเลงให้หมด ไหนมาดูดิ โอ้ย เลอะเลอะ มองไม่เห็น มองไม่ชัด เราเพ้นไปเรื่อยๆก่อน เอ้ย มัน อ๋อ มัน มันชนท่อ มันชนลมอะไรพวกนี้แล้วมันก็กระเด้งกระดอนไปเงี้ยหรอ กำแพงก็เลยขาวได้หมดเลย เฮ้ย เออ work เว้ย เออ มันคงต้องแบบนี้แหละ ตกไปนี่ก็คือตายใช่ไหม ตกไปก็คงไม่รอดนะครับ โอเค ตรงนี้เราจะ paint ให้ครบทุกที่ก่อน เพื่อความชัวร์อย่าง อย่างทั่วถึง เฮ้ย ข้างบนก็ยิงได้เหรอ ตรงนั้นยิงได้ปะ ไม่ได้ โอเค ผมจะพยายามยิงขึ้นไปแล้วก็ไปแอบส่องดูก่อนแล้วกันนะ ผมจะยิงตรงนี้แล้วก็แอบส่องดู ว่าถ้าตกลงมาจะเป็นอย่างไร หรือว่าจะต้องยิงตรงไหนอะไรเงี้ย this way up นะครับ ขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปด้านบนแล้วมันก็จะ เนี่ยตรงนี้ยิงได้แล้วอะแต่ว่าเสียวว่ะ มันจะมีช่องให้สามารถยิงขึ้นไปด้านบนได้ นั่นแหละ ตกลงพื้นหรือเปล่า โอ้ยจะโอ้ นี่มันทางลงหรือทางขึ้นเนี่ย Watch your step Watch your step เอ๊ะ ตกลงมาทางขึ้นหรือทางลงเนี่ย ทางลง ทางขึ้น ทางขึ้นนี่หว่า อ๋อ ตรงนี้มันไต่ขึ้นมาได้โถเอ้ย นะครับ ไต่ขึ้นมาได้ก็ อืม มันต้องเอาสีขาวขึ้นมาอีกป่ะ เดี๋ยวผมไปเอาเจลก่อน โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ